ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับตอนนี้ผมอยู่แยกบางสามครับถ้าตรงไป3351ครับไปทางบางปะมา แต่ว่าผมจะเลี้ยวมาทางนี้ครับ3422ไปทาง วัดไผ่โรงวัวครับ เมื่อกี้ผมขับมาตามถนนที่มาจาก บางหลวงครับ วัดไผ่โรงวัว7กิโลพอลาดบัวหลวง25กิโล ก็เป็นบรรยากาศถนนช่วงเที่ยงๆครับ เที่ยงของวัน เสาร์ที่ 5 เดือนพฤศจิกายน 2565 ครับ ใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกทีครับกระชั้นชิดเข้ามาครับนับจาก แต่เวลา <laughs> นับจากตั้งแต่เวลานับ ตั้งแต่นี้ไปครับพูดผิดพูดถูกครับ นับตั้งแต่ ช่วงนี้ไปก็ประมาณเดือนกว่าๆครับก็จะ เข้าสู่ปีใหม่ครับปี 2566 ครับ เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนแล้วครับเดือนหน้าก็ ธันวาแล้วก็สิ้นเดือนธันวาก็ มกรา2566 ครับ ก็เผลอแป๊บเดียวครับก็จะปีใหม่แล้วครับ <laughs> เส้นนี้ก็มาจากทางบางลี่ครับ อำเภอสองพี่น้องครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับถนนเส้นนี้ไม่ค่อยได้ใช้ บ่อยเท่าไหร่ครับ ก็นานๆมาทีครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพาน แถวนี้บ้านบางสามครับตามป้ายครับ3422ครับถนนเส้นนี้ ไป อำเภอลาดบัวหลวงนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนครับ ข้างหน้าก็เป็นพอลงสะพานครับก็จะเป็น แยกไฟแดงครับก็ <laughs> แปลกๆครับพอลงเนินสะพานลงมาก็เป็นไฟแดงครับ ก็ต้องระมัดระวังครับขับมาเร็วๆ ด้านหลังรถเพียบเลยครับบนสะพาน <laughs> ก็รถเยอะครับน่าจะเป็นสี่แยกที่ การจราจรหนาแน่นพอสมควรครับเพราะว่ามัน ถนนเส้นนี้ก็น่าจะเป็น ถนนที่รถใช้เยอะพอสมควรครับ แล้วก็มาเจอ ลงสะพานมาก็มาเจอเป็น แยกไฟแดงก็เลยทำให้ชุลมุนพอสมควรครับ ก็ รถข้างหน้าน่าจะเสียครับ รถพ่วงครับรถพ่วงครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจอดลงมา ติดไฟแดงแล้วครับ หรือว่ายังไงแต่ว่าน่าจะเสียครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายไปครับแวะ ตาม ก่อนที่จะไป วัดไผ่โรงวัวก็แวะ ตรงแยกตรงนี้ครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับสถานีตำรวจบางตะเถน โรงเรียนสองพี่น้องวิทยา ทางนี้ไป บางปะมาได้ครับมันน่าจะไปทะลุสองพี่น้องครับเป็นถนน ทางหลวงชนบทครับ ผมก็ไม่รู้เข้ามาทำไมครับก็ขับชมวิวไปเรื่อยๆครับ3048ครับ ตรงนี้เป็น สะพานคลองพระยาบรรลือ ก็มี fisherman fishing ครับนักตกปลาครับ ยืนตามสะพาน ก็เป็นถนน ลาดยางมะตอยครับผิวถนนก็ ขรุขระพอสมควรครับเป็นหลุมเป็นร่องครับก็ต้องระมัดระวังพอสมควรครับโดยเฉพาะคนที่ ขับรถ มอเตอร์ไซค์ครับ ตลาด9ห้อง100 ปีไปทางนี้ก็ได้ครับก็ผมก็ ไม่แน่ใจว่า ขับตรงไปเรื่อยๆ มันจะไปโผล่ตรงไหนก็ แค่ว่าขับเข้ามาชมบรรยากาศเฉยๆครับ เหมือนถนนตามหมู่บ้านครับเหมือนถนนตามหมู่บ้านครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นเวิ้งน้ำอยู่ครับน้ำก็น่าจะ ลดไปแล้วครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมช่วง หน้าฝน ตามสองข้างทางก็ยังมี เวิ้งน้ำนะครับน้ำยังขังเยอะอยู่ครับ บ้านเรือนที่อยู่ กลางทุ่งนาก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ครับ เห็นบางที่ยังใช้เรืออยู่ครับ สพ3048สพ3048ถนน ชนบทครับผมก็กลับออกมาทางเดิมครับ ออกมาทางถนน ที่จะไปวัดไผ่โรงวัวครับ <laughs> ถนนหมายเลข3422ครับ จำชื่อถนนไม่ค่อยได้ครับถ้าไม่มีป้ายก็ลืมครับพูดไปเงียบๆก็จะลืมครับ มาข้ามคลองพระยาบรรลือเหมือนเดิมครับ สถานีตำรวจภูธรบางตะเถนอยู่ตรงนี้ครับ เลี้ยว ซ้ายไปอลาดบัวหลวงครับ โรงเรียนบรรหารแจ่มใส2ที่ผมเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้ก็ หลบรถติดครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับ ก็ เลี้ยวเข้าไปเรื่อยเฉยอำเภอลาดบัวหลวง17กิโลวัดไผ่โรงวัว4กิโลครับบนถนนเส้น3422เส้นนี้ครับ จริงๆแล้วถนนก็โล่งดีนะครับถ้าไม่มี แยกไฟแดง <laughs> เป็นถนนลาดยางมะตอย ไม่มีเกาะกลางถนนครับเป็นแค่เส้นสีเหลือง สี่เส้นเพื่อแบ่งถนน ออกเป็นสองฝั่งครับฝั่งละ2เลนครับ ทางฝั่งขวามือผมตอนนี้ก็คือมุ่งหน้าไปทางอำเภอสองพี่น้องครับ ส่วนผม ก็จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอลาดบัวหลวงครับ ไปทางวัดไผ่โรงวัวครับ ก็ชมบรรยากาศบนท้องถนน ไปเรื่อยเฉอยครับ โรงเรียนบรรหารแจ่มใส วิทยา5ครับ น่าจะเป็นโรงเรียนที่5ครับ จริงๆแล้วถนนเส้นนี้ ผมน่าจะไม่เคย ขับจนสุดทางครับก็แค่ ส่วนมากก็จะไปทางสองพี่น้องมากกว่าครับ ส่วน ถนนเส้นนี้ที่ไปออกอำเภอลาดบัวหลวงก็ น่าจะยังไม่เคย ขับผ่านเท่าไหร่ครับถ้าจำได้ครับ หลักรางสาธารณะ ข้างหน้ามีวัดน่าจะเป็นวัดไผ่โรงวัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ต้องลอง โรงเรียน บ้านไผ่ตาโม วัวกลางนาเรือนไทยอาสม ข้างหน้าเป็นโค้งครับ ผมก็จะลอง วัดคอกวัว ลองเลี้ยวเข้าไปตรงนี้ครับ นี่คือวัดอะไร ผมไม่แน่ใจครับ อันนี้มันไม่ใช่วัดหรือว่าวัดก็ ขับเข้ามาชมบรรยากาศครับมี ห้องแถวสองข้างทางครับ เฮ้ยห้องแถวทางฝั่งซ้ายมือครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆจะใช่บริเวณวัดหรือเปล่า เพราะผมไม่เคยมาครับ หรือว่าผมเคยมาแล้วผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้ความจำก็เริ่มจะเลื่อนเลือนครับ ผมว่าน่าจะเป็นวัดครับ ขายของที่ระทึกครับของที่ระลึกครับ เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไปครับ ผมจะลองเลี้ยว ตามลูกศรไปครับ ไม่อยากจะวิ่งเข้าไปสุดทางไม่รู้ไปทางไหนครับทางมันแคบครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ผมไม่น่าจะลงจากรถครับผมน่าจะขับผ่านดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ หรือว่าจะลงดี <laughs> วัดไผ่โรงวัวเขาบอกว่ามีเปรตไม่ใช่หรือครับ ก็ลองหาดูเปรตดูหน่อยครับ เปรตรูปปั้นนะครับเป็นหุ่นเป็นรูปปั้นครับ ก็ บริเวณกว้างขวางครับ ถนนเยอะครับแล้วก็มีรถวิ่งเยอะครับทางนี้น่าจะเป็น เหมือน ทางออกอีกด้านหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นสวนพระพุทธรูปครับ นี่พระพุทธรูป ตั้งเรียงรายครับ หลากสีครับตรงนี้พระพุทธรูปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ วัดไผ่โรงวัวสรุปแล้วก็คือวัดไผ่โรงวัวครับตรงนี้ ทางเข้าตลาดนี่ครับ ฝั่งนู้นครับน่าจะเป็นเปรตครับมียมทูต ยืนอยู่ครับ ที่จอด รถเยอะครับมีแทบทุกมุมครับที่ผมสังเกตดู ผมก็ เลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆ ตรงไหนว่างๆก็จะลองจอดดูครับ
แสดงว่าวันนี้มีโอกาสมาด้วยความตั้งใจ ว่าเราจะไปไหน บางคนจะจนจะพ้นจะที่เอาคุณงามความ มาพระพุทธเจ้าบอกว่าทำสมบัติที่ลูกทูลขอนี่ไม่ช้าไม่นานเดี๋ยวก็หมดแล้วเอาเสร็จแล้วน้องจดชื่อนามสกุลไว้หน่อยนะเอาชื่อไปใส่บาตรพระนั่นแหละ เอาตังค์ใส่ตู้นี่ได้บุญแล้วนะจดชื่อนามสกุลได้อุทิศให้ด้วย อุทิศให้แก่เจ้ากรรมและนายเวรคนที่เราเคยก่อกรรมและทำเข็ญ คนที่เราเคยจองเวรกันมา วันนี้โปรดจงรับรู้เราทั้งสองจะขออนุโมทนาและชาตินี้ชาติหน้าจะได้จองเวรกันทั้งนั้นเลยครับผม พระเทพพระบุตรเป็นเทพธิดาแม่นางฟ้านางสวรรค์ที่ได้มีโอกาสเอาชื่อนามสกุลใส่บาตรร่วมกัน
กำลังออกจากวัดครับ ตามถนนเป็นวัดที่กว้างมากครับ ก็คือ มีถนนหลายซอกหลายซอยก็ ถ้าใครจะมาแวะชมก็ เดินกันลิ้นห้อยครับ มี หลายสถานที่ครับ มาที่วัดไผ่โรงวัวก็ได้ชมทั้งนรกและก็สวรรค์ครับ ส่วนมากผมจะ เน้นเดินทางฝั่งนรกมากกว่าครับ <laughs> สวรรค์ยังไปไม่ถึงครับ ตอนนี้ก็ออกมาเลยครับ ออกมาสู่ถนนใหญ่ เหมือนเดิมครับ แต่ว่าออกมาคนละทางครับ เมื่อกี้ผมเข้าทางที่มีตลาดเยอะๆ แต่ตอนนี้ผมออกมาทางที่มี สวนพระพุทธรูปครับ ออกมาสู่ถนนหมายเลข3422ครับ เลี้ยวขวา ไปอสองพี่น้องเลี้ยวซ้ายอลาดบัวหลวงครับ หน้าวัด ไผ่โรงวัว ตอนนี้ก็ ออกมาสู่ถนน3422เรียบร้อยครับ หันหน้าไปทางอำเภอลาดบัวหลวงครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ